คลิปนี้ปันจะมาสอนวาดไข่ดาวโปะขนมปังง่ายๆกันนะคะ อันดับแรกก็เริ่มจากการวาดขนมปังก่อนเลยนะ แล้วก็ขีดๆตรงขอบขนมปังให้มีสีเข้มกว่าด้านบนนะคะ แล้วก็เติมไข่แดงด้วยสีเหลืองค่ะ แนะนำให้เป็นสีเหลืองเข้มนะคะ เสร็จแล้วก็เอาสีน้ำตาลอ่อนมาทำขอบไข่ขาวแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เติมมะเขือเทศเล็กๆแบบนี้เลยค่ะด้วยสีแดงนะ เสร็จแล้วก็เลือกสีเขียวนะคะ มาทำเป็นผักที่อยู่ด้านใต้นะคะ จะเป็นสีเขียวเข้มๆนะคะ ลงไปชั้นแรกแบบนี้เลย เสร็จแล้วเนี่ยปันก็จะเอาสีเหลืองนะคะ ในการระบายทับเข้าไปค่ะ แล้วก็ใช้สีน้ำตาลมาทำเป็นจุดขนมปังนิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็เติมสีเขียวอ่อนเข้าไปบริเวณผักค่ะ เสร็จแล้วก็ตกแต่งได้ตามใจชอบเลยนะคะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ คลิปนี้เนี่ยถ้าใครชอบเนี่ยช่วยกดหัวใจกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ปันด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครอยากให้สอนวาดอะไรเนี่ยคอมเมนต์ไว้ด้านใต้เลยนะคะ ปันจะเก็บเอาไปพิจารณาค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ